สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพนจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในเมืองค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะแม่เพนดีใจมากที่เห็นแดด สดชื่นในจิตใจมากๆเลยค่ะ มาชมด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพนจะถ่ายบรรยากาศค่ะ เอ๊ะถ่ายยังไงถ่ายบรรยากาศ คือวันนี้อากาศดีมากเลยแต่หนาวค่ะเพื่อนๆ แดดดีมากเลยแม่เพนก็เลยอยากจะออกมาถ่ายนิดๆหน่อยๆไปฝากเพื่อนๆค่ะ แบ่งปันค่ะ <laughs> บรรยากาศดีวันนี้หนาว หนาวมาก ถึงแดดออกก็หนาวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพนจะถ่ายบรรยากาศให้ชมค่ะเอ๊ะถ่ายบรรยากาศถ่ายตรงไหนคะเพื่อนๆมันเห็นหรือเปล่าบรรยากาศเห็นสิคะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพนกลับกล้องค่ะ นั่นก็คือโบสถ์ค่ะเพื่อนๆโบสถ์ที่ดังที่สุดในเมืองนี้ค่ะ เมื่อไม่กี่เดือนนี้แม่เพนกับคุณลุงแล้วก็ครอบครัวเขาได้ไปดูคอนเสิร์ตในนั้นนะคะ เป็นคอนเสิร์ตของคนนอร์เวย์กันเองอะค่ะ ค่าเข้าก็ไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ ภาพสวยงามมากเลย หน้าร้อนก็สวย หน้าหนาวก็สวยค่ะเพื่อนๆ และหิมะก็ยังเยอะอยู่ แต่ฟ้าสีครามสวยปนเมฆค่ะเพื่อนๆ ให้ชมค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ถ่ายทุกๆสถานการณ์มาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ หิมะตกเมื่อวานและวันนี้ก็ตกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันเลิกตกแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้แดดออก เมื่อกี้นี้หิมะตกแล้ว เอ่อ มันตกปรอยๆ ตกบางๆ เหมือนฝนรินนะคะ นี่ก็อีกด้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆ อีกด้านหนึ่งของฝั่งถนนที่ตลาดที่แม่เพนอยู่ค่ะ ถ่ายตรงนี้ก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ่ายตรงข้างถนนนะคะ ดูตะวันสิคะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย สวยงามมากๆเลย โอ้ เห็นแล้วชื่นใจค่ะเพื่อนๆ เพราะว่านานๆจะเห็นตะวันที ต่อไปก็จะมีตะวันขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามัน มันมุ่งหน้าไปทางหน้าร้อนเลยค่ะ ที่สูงๆนั้น ว้าย รถเมล์มา ว้าว รถเมล์มา มาบังหมดเลย ไม่เป็นไรค่ะ ไป ไปทางนี้ค่ะเพื่อนๆ ไปเดินทางด้วยกัน ก็เดินทางเลยค่ะเพื่อนๆ เดินทางบนเส้นถนนนี้ ตลาดที่ไม่เป็นอยู่ค่ะ โชคดีที่อยู่ในตลาดค่ะเพื่อนๆ มีอะไรๆก็ไม่ต้องขึ้นรถมงรถเมล์ค่ะ เดินชมตลาดด้วยกัน แต่ว่าแม่เพ็ญไม่ได้ไปกลางตลาดหรอกค่ะเพื่อนๆ ถนนสายนี้เป็นถนนที่ popular มากๆ สมัย ก่อนตอนที่แม่เพ็ญจะย้ายมาอยู่ในเมืองนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สำหรับคนนอร์เวย์กันเองนะคะเพื่อนๆ ตอนกลางคืนนี่มีชีวิตชีวา เสียงเพลงดังกระหึ่มเลยค่ะเพื่อนๆ เสียงเพลงจะดังออกมาข้างนอก แล้วยิ่งหน้าร้อนเสียงเพลงก็ยิ่งดังค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหน้าหนาวนี้เวลาเขาเปิด เปิดเพลงแล้วเขาก็จะปิดประตูแล้วก็เสียงจะไม่ดังเท่าไหร่ค่ะ แถบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนี้เขาเปิดเพลงดัง แล้วเขา เปิด ประตูรับบรรยากาศด้วยค่ะ เพลงมันก็จะดังกว่าหน้าหนาวอยู่ค่ะ แถบนี้ทั้งแถบเลยค่ะ ที่เที่ยวค่ะเพื่อนๆ